จ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหมกปลา หมกปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อ ปลาข่อน้อย สิมาหมกนะคะ ล้างไปแล้วละรอบหนึ่ง สิมาซาวน้ำ หมกหม้อ หมกใส่หม้อนี่ หมกหม้อพี่น้อง หมกใส่ผักอีตู่ ปลาลูกคอกพี่น้อง หมกปลาลูกคอกใส่ใบแมงลัก ใส่ผักอีตู่บ้านเฮา ใส่ตะไคร้ หอย เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิมาปรุงกันเนาะพี่น้อง เนี่ย หมกปลาลูกคอก ปลาลูกคอก ปลาข่อน้อย ปลาข่อน้อย ปลาลูกคอก หมกหม้อจ้ะมื้อนี้ หมกง่ายๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดตามได้เด้อค่ะ แซ่บบ่แซ่บอยู่ในผู้กินเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง บ่ใส่หลายเพราะหยัง เพราะว่าของนัวสิใส่หลายอย่างอยู่ ใส่ปลาร้า ใส่รสดี ใส่รสดี ใส่ทั้งรสดี ใส่ทั้งผงนัว ชูรส เดี๋ยวน้ำปลาลงจักหน่อย หมกหม้อก็ง่ายอย่างหนึ่ง บ่ต้องหาใบตองจ้ะ คันผู้ใดมักแห้งๆ ก็หมกใบตอง แต่ว่าหมกหม้อเฮาก็เฮ็ดให้แห้งได้คือกันพี่น้อง บ่ใส่น้ำหลาย กะว่าสุกพอดี ก็สิเอาอันนี้ ก็สิมีหอม ต้นหอม ต้นหอม แล้วก็หอมป้อมบ้านเฮาน่ะซอยแล้ว แล้วก็ผักอีตู่ คือใบแมงลักนะ แล้วก็ตะไคร้ ใส่เข้าไปให้มันหอม คนผัก คนหอมให้เข้าปลา ทัพพีมีก็บ่คนเลย เอาช้อนมาคน แต่ว่าเฮาสิเหยาะน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง เหยาะน้ำใส่จักหน่อย เหยาะใส่จักหน่อย พอแบบกดเบิ่งอะ พอท่วมปลา ท่วมปลา ท่วมปลาพอดี กะว่าไอ้น้ำบก น้ำบกพอดีกับไอ้ปลาสุกนะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปตั้งไฟเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ตั้งไฟ เดี๋ยวตั้งไฟบกนะคะ เดี๋ยวรอสักพักค่ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันตอนสุกแล้วก็หน้าตาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้ะ เนี่ยจ้า มาดูกัน หลังจากที่หมกเสร็จแล้วนะคะ นี่ น้ำก็จะแห้งพอดี น้ำก็สิแห้งพอดีค่ะ น้ำแห้งก็เป็นอันว่าสุกนะคะ สิมืดแหน่เด้อค่ะ จักหน่อย ฮ้อน เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกัน นี่จ้ะ เมนูนี้พร้อมทาน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้า ผู้ใดที่อยากให้เฮ็ดกับข้าวอิหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามชมคลิปจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย